ตารางรับเงินบัตรคนจน ประกันสังคม และผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง เช็คด่วนๆฟังกันทุกคนได้รับเท่าไหร่กันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งวันนี้นะคะก็แน่นอนนะคะมาแจ้งข่าวสารสำหรับการรับเงินหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเดี๋ยวเราไปเช็คนะคะว่าท่านอยู่กลุ่มไหนได้รับกันกี่เด้งบ้างนะคะซึ่งในส่วนของบัตรคนจนนะคะกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะคะและก็กลุ่มประกันสังคมนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารการจ่ายเงินทุกกลุ่มเลยทีเดียวค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะเริ่มกันที่กลุ่มที่จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้กันเลยนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นเดือนใครได้รับเงินกันบ้างนะคะในกลุ่มนี้นะคะก็แน่นอนได้รับเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมรับเงินนะคะซึ่งก็แน่นอนเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านแล้วนะคะเงินแปดร้อยบาทนะคะเงินสงเคราะห์บุตรนะคะต่อบุตรหนึ่งคนนะคะและได้รับไม่เกินสามคนสำหรับกลุ่มประกันสังคมนั่นเองนะคะเตรียมโอนเงินผ่านพร้อมเพย์นะคะซึ่งใครมีสิทธิ์บ้างนะคะฟังเลยค่ะก็เตรียมโอนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรอายุไม่เกิน หก ปีเดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตร หนึ่ง คนนะคะข่าวละไม่เกิน สาม คนซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ที่กลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนในกองทุนประกันสังคมจะได้รับตามประกาศกฎกระทรวงแรงงานล่าสุดสำนักงานประกันสังคมได้จ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีโอนเงินสงเคราะห์บุตรผ่านพร้อมเพย์ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรนี้นะคะ แปดร้อย บาทนั้นใครมีสิทธิ์บ้างหนึ่งเลยนะคะ ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก็คือลูกจ้างประจำ มาตรา สามสิบเก้า ก็คือผู้ประกันตนภาคสมัครใจและผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ก็คือทางเลือกที่สามนะคะ สองนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทน สิทธิที่ท่านจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเหมาจ่ายเดือนละ แปดร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคน สาม ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมและบุตรซึ่งยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นค่ะและสี่นะคะ อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จำนวนคาร่าไม่เกิน สาม คนเว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตาย ในขณะที่บุตรมีอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จะยังมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนต่อจนอายุ หก ปีบริบูรณ์ค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นกำหนดการโอนเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ก็รอรับเงินกันได้เลย แล้วก็ไปต่อเลยนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เริ่มเดือนใหม่ก็เฮกันเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะได้รับค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ถึง เก้าร้อย บาทเลยทีเดียวแต่ไม่ได้รับทุกคนนะคะสำหรับกำหนดการจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็รอบใหม่นี้เดินทางมาสู่เดือนที่สามงวดที่สามกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในเดือนมิถุนายนก็จะได้รับสิทธิค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทของเดือนมิถุนายนนะคะและก็เงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทและก็ในส่วนของ ค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่จะได้รับเงินสูงสุดค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เก้าร้อย บาท เป็นกลุ่มที่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะได้รับสิทธิย้อนหลังนะคะสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สอง เดือนก็คือของเดือนเมษายน สามร้อย บาท เดือนพฤษภาคม สามร้อย บาท และของเดือนมิถุนายนอีก สามร้อย บาท ก็ได้รับกันไปเลยนะคะ รวดเดียวเลยนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐคนละ เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ ไม่ใช่เงินสดนะคะ ไม่สามารถสะสมได้นะคะ ก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มเปราะบางนะคะที่แจ้งไว้นะคะกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะแน่นอนนะคะได้รับเร็วกว่าปกติได้โอนเร็วกว่าปกตินะคะจะโอนเข้าให้ในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางนะคะจะได้รับเบี้ยนะคะซึ่งในส่วนของเด็กแรกเกิดถึงหกปีนะคะได้รับคนละหกร้อยบาทนะคะกลุ่มนี้นะคะรอรุ้นรัฐบาลใหม่เตรียมดันให้นะคะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะคะต่อมานะคะก็แน่นอนเป็นกลุ่มผู้พิการนะคะกลุ่มผู้พิการได้รับสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มต่ำกว่าสิบแปดปีได้รับคนละ
สำหรับกลุ่ม
หนึ่งพัน บาทสูงสุดนะคะและสิบแปดปีขึ้นไปได้รับแปดร้อยบาทนะคะในส่วนของกลุ่มที่อายุมากกว่าสิบแปดปีสำหรับผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอโอนในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะโอ้ยยี่สิบมิถุนายนนะคะเปลี่ยนวันโอนเงินใหม่แล้วนะคะโอนเงินผ่านทางบัญชีเช่นเดียวกันเพิ่มให้อีกสองร้อยบาทนะคะทุกวันที่ยี่สิบนั่นเองปกตินะคะบัตรเก่านะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนให้ทุกวันที่ยี่สิบสองเข้าบัตรนะคะรอบใหม่บัตรใหม่เป็นบัตรประชาชนนะคะจะโอนให้ทุกวันที่ยี่สิบนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้พิการนั่นเองรอรับกันได้เลยนะคะต่อที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่มพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนั่นเองนะคะได้รับแบบขั้นบันไดอยู่นะคะซึ่งก็ได้รับหกร้อยถึง
มา
หนึ่งพัน บาทนะคะหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีรับหกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับเจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับแปดร้อยบาทและอายุเก้าสิบปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาทค่ะกลุ่มนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านรอฟังข่าวดีได้เลยรัฐบาลใหม่เตรียมดันให้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุดันให้ได้รับเบี้ยนะคะเบี้ยยังชีพสูงสุดถึงเดือนละ สามพัน บาทก็รอลุ้นนะคะแต่ในเดือนมิถุนายนยังได้รับแบบเดิมอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารตารางการรับเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ได้รับเงินก็แจ้งไปแล้วตามที่กล่าวไปนะคะรอรับเงินกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งติดตามข่าวสารกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ